กะเพราหมูกรอบ อันนี้กะเพราอะไรครับตัวนี้กุ้งใช่ไหม
กะเพราทะเลค่ะ
กะเพราทะเลตัวนี้กะเพรา
หมูกรอบค่ะกะเพราอันนี้กะเพรารวมกะเพราหมูกรอบค่ะ
หมูกรอบนี่ตัวนี้ อ๋ออันนี้กะเพรารวม อันนี้กะเพราหมูกรอบ
ยังไงยังเรียน
โอ้น่าทานมากๆ
กะเพราหมูกรอบค่ะ
อันนี้ก็หมูกรอบเหมือนกัน
ใช่ค่ะเห็น
แบบนี้นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
จานใหญ่ๆแบบนี้ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
โอ
ค่ะ
ค่ะไม่มีที่ไหนในโลก้นะคะมีที่ที่เดียว
เออใช่ใช่น่ากินมากเลย
มีที่เดียวนะคะ
โอ้เดี๋ยวต้องลองชิมแล้วจะเป็นยังไงบ้างรสชาติอ่ะ
เขาเป็นคนรีวิวกับข้าวอาหารนี่นี่
อื
เขาจะไปออกช่องช่องโทรทัศน์
ม <laughs> ครับ
เดี๋ยวหนูรอแชร์นะคะได้แล้ว
โอ้ชื่อร้านอะไรนะครับเนี่ย
ครัวสาม อค่ะตั้งอยู่ที่
ครัวสาม อโอ้เพราะเพราะอะไรถึงชื่อสาม อเนี่ยเพราะอะไร
เพราะอะไรใช่ค่ะมีแต่ชื่อออ่างค่ะ
อืม อ้าวอันนี้กะเพรากะเพราทะเลรวม อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ยกุ้ง
กะเพรากุ้งค่ะ
แต่พอพวกหมูสับอะไรแม่กินเองแม่จะกินกินหมูสับ
เอา โอเค แล้วก็
เป็นตะกินแห้งพี่น้องเลยผมสั่ง
กรอบนะคะ
สั่งกลับบ้านนะครับพี่น้องเลย
เป็นกับข้าวใช่ไหมคะ
กะเพราหมูกรอบนะครับ สั่งกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองชิมกันดูที่บ้านก็แล้วกัน
สองถาดครับจ้า อันไหนบ้างครับ นี่สองถาดอันนี้รวมอันนี้หมูกรอบ วุฒิค่ะ
นี่นะครับครัวสาม อนะครับครัวสาม อ
จ้า วุฒิวุฒิอยู่นี่นะคะ
สงสัย สงสัยจะต้องกินที่นี่แล้วล่ะนี่ทนไม่ไหวแล้วคงจะรอกิน
อันนี้กะเพราหมูชิ้นค่ะ
โอ้นี่กะเพราหมูชิ้นเนี่ย
หมูชิ้นเชอรี่ค่ะ
อืมนี่กะเพราหมูชิ้นก็น่าทานเหมือนกัน
แต่ จะเริ่มงงแล้ว
เอ้าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองชิมกัน
เดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะทานนี่เลยกับอ่า
อ้าวมาแล้วครับได้แล้วมาเดี๋ยวเรามา ชิมกันนะครับทีนี้
ทานคู่กับพริกน้ำปลา
อืม คนบอกว่านี่บอกพริกน้ำปลา signature ของทางร้านเลยบ่เนี่ย
ใช่
เอาละเดี๋ยวมาลองกันครับ ตอนแรกว่าจะเอากลับบ้านตอนนี้คงไม่กลับบ้านแล้วทานที่ร้านเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชิมข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับ ได้แล้วครับ
ผมไม่อยาก
ร้านเขามีข้างบนให้นั่งได้ด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาชิมกันข้างบน นี่ก็คือวิวข้างบนของตลาดยูเทิร์นนะครับหลังจากที่ผมสั่งกะเพรานะครับ ตอนแรกว่าจะเอากลับบ้านนะครับแต่ก็ อดไม่ไหวนะครับที่จะลองชิมเพราะว่าหน้าตานี้น่าอร่อยทีเดียวผมขึ้นมาชั้นบนนะครับ แล้วก็จะมารีวิวกันครับนี่แหละครับเดี๋ยวมาลองชิมกันครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับทีนี้กะเพรา หมูกรอบนะครับกะเพรากะเพราหมูกรอบที่จริงใจนะครับดูเนื้ออื้อหือฉ่ำๆเลยครับไหนลองดู โอ้ อืม อร่อยจริงครับ อืม เนื้อฉ่ำๆเลยครับ อืม อืม สุดยอดมากๆ ให้ทุกท่านดูนะครับนี่ อือหือ อื้อหือสุดยอดจริงๆดู เนื้อกะเพรา อืม เยี่ยมครับอร่อยเด็ดมากๆครับ เป็น กะเพราหมูกรอบที่จริงใจนะครับดู ฉ่ำๆเลยครับ แล้วก็ได้เยอะนะครับห้าสิบบาทนะครับ โอ้โหจานนี้ห้าสิบบาทครับ อืม อืม ผมบอกว่า อร่อยเด็ดจริงครับร้านนี้ที่ร้านสามออยู่ ในตลาดยูเทิร์นเมืองศรีสะเกษนะครับร้านจะอยู่ด้านหลังนะครับให้ ถ้าเข้ามาในตลาดยูเทิร์นให้ตรงมาจนสุดนะครับแล้วก็เลี้ยวขวามานิดหนึ่งนะครับร้านสามอ อาหารตามสั่งเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอร่อยเด็ดครับ ผมต้องขอตัว ทานแบบอร่อยอร่อยแล้วล่ะครับนี่ อ่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ